Morning
Good morning.
ไปกันเลยค่ะ Happy Easter นะคะ
Happy Easter. Where are the Yo, yo, yo. Who set this up? Yeah. Mama and Dada?
สวัสดีจากอเมริกานะคะวันนี้นะคะเก๋ก็เอาบรรยากาศนะคะ
ชอบไหม
เช้าๆของอีสเตอร์นะคะ วันอีสเตอร์มาให้ชมกันนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะ เดี๋ยวเราออกไปหาไข่กับเด็กๆกันด้วยนะคะ
Always eat it.
อ่ะใส่รองเท้าก่อนลูกใส่รองเท้าก่อนเลยอือหือ
Wait. Wait, wait, wait. Wait.
ไปเลย
Found one. Found one. Yeah. There's one on.
เมื่อคืนพ่อบ้านฝรั่งเรานะคะ ก็เอา ไข่นะคะ
Is it some inside here?
ไป ซ่อนมาให้แล้วนะคะ ตอน 2 ทุ่มกว่าๆนะคะ
There are.
หลังจากที่เด็กๆนอนแล้วนะคะ เด็กๆตื่นเช้ามาก็จะออกไปหาไข่กันนะคะ แล้วก็ใส่ตะกร้าแล้วก็จะกลับมาในบ้านนะคะ มาเปิดนะคะว่าในไข่มีอะไรบ้างนะคะ
Noah, can you get this orange one for me? Noah, can you get?
หนาวไหมหนาวไหม
That's not the golden one.
หนาวไหมลูก
It's yellow. I'll get blue.
ไหนดูดิโอ้โหหมดแล้วเหรอ
Yeah, there's a lot. Yeah.
อือหือเอาไหนดูดิโอ้โหได้มาเยอะเลย
It's mine. I'm gonna open this one. I'm gonna open this one. Oh, this one is red.
โอ้โหเช้านี้ข้าวปลาไม่ต้องกินนะกินช็อกโกแลตก่อนเลย มีอะไรมั่งในนั้นโนอาลูก
What is that one? I can't open.
เรียมเอาออกไหม
Wow, these are my favorite snack, Twix.
ไหน โอ้โหช็อกโกแลตก่อนเลยเช้านี้นะคะ
These are my favorite snack.
น้องเลียมได้อะไร
Favorite snack.
อันไหนอะ
My favorite snack.
อือหือ
Favorite snack. I'm gonna save them.
เลี ยม
I'm gonna save them more.
โอเคโนอาเช้านี้ ช็อกโกแลตก่อนเลย
I'm gonna open Mario and Luigi.
อือหือโอ้โห
Again!
เปิดกันเลย
Again! Is this?
เปิดกันเลย
This?
อายกไปข้างล่างลูกน้องเลียมไปเลย
Ah! The string.
ไหนมีอะไรมั้งเนี่ย
It's in like this. Just press this. I want that too. Got this golden.
ไหนมาม่าดูดิอะไรนั่นน่ะ
Hey. Why is this tape sticking? I see one Smell and then
<laughs> ออกไปแล้ว เดี๋ยวเป่าดิเป่าดิเป่าดิ ออกไม่เลี่ยม <laughs> ออกมาลูกเบ้อเร่อเลยตรงเนี้ยเนี่ย
โหแล้ว
อือหือ
Easter egg.
ไหนดูดิ
Easter egg.
ลูกเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวแกะกินดิข้างในเป็นไง กินดิลูก
Easter egg.
กินดิข้างในเป็นยังไง
Easter egg.
เลียมกินดิเร็วๆ กินดิข้างในเป็นไง
I'm saving it.
ไหนดูดิโชว์มาม่าดิข้างในเป็นไง
There's a hole in it.
หรอ
There's nothing in it.
เดสเตอร์อยากกินบ้างเหรอลูก เอากินอีกไหนข้างในเป็นไง
This is kind of hard.
โอ้
Look at my big hole.
โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ บา
Bye.
ย Happy Easter.
Happy Easter.